ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การเปลี่ยน IP address PLC Compact Logix นะครับในยี่ห้อแบรนด์ของ a l a m b l e นะครับ โดยเราใช้สาย USB ในการเปลี่ยน IP address นะฮะ
ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้
ทีนี้เราก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเข้าไปเปิดโปรแกรมที่ RS Link Classic นะฮะ
ครับ
โดยเริ่มแรกนะครับ เราเปิดขึ้นมาปั๊บโดยในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะยังไม่มีคำว่า USB นะครับเพราะเรายังไม่เสียบสาย กับคอมพิวเตอร์
ครับ
เสร็จแล้วพอเราเสียบสายคอมพิวเตอร์เข้ามา ครับ เราก็จะเห็นคำว่า USB ตรงนี้ขึ้นมานะฮะ
อืม
แล้วก็กดบวกออกมาก็จะเป็นในส่วนของ CPU เรา นะครับ Compact
อ๋อ นี่ไงมันขึ้นแล้ว Compact
ครับว่าเราใน PLC เรามีอะไรบ้างนะฮะเสร็จแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของ IP address นะฮะวันนี้
ครับ
เรามาที่ตรงนี้แล้วก็คลิกขวามันแล้วก็
ครับ
Module Config นะครับ แล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เป็น device name vendor อะไรอะไรพวกนี้รายละเอียดที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
พวกนี้คือ detail
ครับผมเรามาที่ port config ครับ port config เราก็มาติ๊กอยู่ที่manual config IP setting นะฮะเสร็จแล้วตอนนี้ IP เดิมมันคือ 192.168.0.30 นะครับเราลองเปลี่ยนดู
เปลี่ยนเป็น
25 ก็ได้อ่ะ
IP อยู่ที่ 25 นะครับ ซึ่ง IP ตัวเนี้ยจะต้องไม่ชนกับ IP address ของโน้ตบุ๊กของเราด้วย
ใช่
ต้องไม่เป็นเลขเดียวกันนะครับ
ครับใช่อยู่วงเดียวกันที่เรานี่ เราอาจจะมาเช็คที่ IP address ของเราอีกทีนึงก็ได้ว่า IP address ของเรามันคืออะไร
ต้องไปเช็คตรงไหนครับคุณบิ๊ก
เราก็มาที่อินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ก็ปกติเลยมาเช็คก่อน
นี่คือขั้นตอนในการเช็ค IP address ของโน้ตบุ๊กของเราก่อน
ใช่
ว่าตรงไหม
ใช่
ชนกันหรือไม่
แล้วก็มานี่แล้วก็มาเช็คดู
ตอนนี้ IP ของเราอยู่ที่ 200 ซึ่งไม่ชนแน่นอน
ใช่
แต่อยู่ในวงศูนย์เดียวกัน
เราก็ ใช่เสร็จแล้วเราก็มาดูของเรา ที่เราเปลี่ยนไปเมื่อกี้คือ25นะครับพอเราเปลี่ยนปั๊บ
ไม่ชน
apply เสร็จโอเคเสร็จแล้วเราก็ ปิดไฟ PLC เพื่อ reboot PLC ครับ
ในระหว่างนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง
โอเคพอเราดับ ไปสักครู่เนี่ยเรามาเปิด PLC มาเช็คที่เราเปลี่ยน IP address ไปเมื่อกี้มันเปลี่ยนตามที่เราเปลี่ยนไหมนะครับ
ครับ ต้องเช็คยังไงบ้างครับ
เราก็เป็นการปิง IP ดูว่า
IP ดู
ระหว่าง PLC กับคอมพิวเตอร์มันเจอกันไหมหรือใช่
อ๋อ
โดยเราจะใช้สายอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ใช้สายอินเทอร์เน็ต ซึ่งเราเตรียมไปแล้ว นี่นะครับ สายอินเทอร์เน็ต เช็คสายแน่นหรือยังแน่นแล้ว มี IP เข้าไหมครับ
เรามาเช็คดูนะครับ
ตอนแรกเราเช็คใน RS Link ก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
เรามาเช็คอีกทีหนึ่งว่า IP address ที่เราเปลี่ยนคืออะไรคือ25เสร็จแล้วเรามา ping ดูครับ
ping ดูแต่ปกติใน RS Link เนี่ยเช็คได้ไหมครับคุณบิ๊ก
จริงๆมันเช็คได้ครับ
ตอนนี้ขึ้นอยู่วิธี
นี่
ping เนี่ยเดี๋ยวคุณบิ๊กลองสาธิตให้ดูครับ ping ไปที่ IP ของเราก็คือ25ปึ๊บ
เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ PLC ก็เปลี่ยนตามที่เราต้องการแล้วนะครับ
คือ ping เจอ
ใช่
โอเค
ก็น่าจะจบประมาณนี้ในส่วนของเปลี่ยน IP address ของ Compact Logix นะครับ ส่วนข้างหน้า เราจะมาคุยกันเรื่อง เป็นการอัปโหลดดาวน์โหลดดีกว่า ง่ายๆว่าเมื่อ PLC เจอกับคอมพิวเตอร์แล้วเราจะอัปโหลดดาวน์โหลดในส่วนของ PLC ตัวนี้ยังไงนะครับก็วันนี้ผมก็ขอลาก่อนครับ
ครับ ครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ